ข้อนี้เขาบอกว่า นักเรียนกลุ่มหนึ่งครับชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะฮะจำนวน 37% แล้วก็บอกว่ามีการชอบเรียนภาษาอังกฤษด้วย 28% เนาะเด็กไทยก็ธรรมดาครับคุณครูครับภาษาอังกฤษก็เนาะ พอให้ถูๆไถๆผ่านไปตัวผมก็เป็นคนหนึ่งฮะที่ถูๆไถๆเช่นกัน <laughs> แต่ว่ามีคนที่ชอบเรียนทั้งสองวิชาด้วยนะฮะอยู่ที่ 7% เขาถามว่า ถามหาคนที่ไม่ชอบเรียนทั้งสองวิชาทีนี้นะว่ามีทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ เราลองมาพิจารณากันซิว่าถ้าคำตอบหรือข้อสอบออกมาในแนวลักษณะแบบนี้ คุณครูมีวิธีการคิดคำนวณอย่างไรครับเดี๋ยวให้เวลาคุณครูสักประมาณ30วินาทีสักเล็กน้อยเพื่อให้คุณครูได้ลองพิจารณาดู นะครับว่าข้อนี้คุณครูจะมีวิธีการหาคำตอบอย่างไรไม่ได้ฝึกโจทย์มาพอสมควรอาจจะยังไม่เคยเจอโจทย์แบบนี้ นะครับซึ่งอาจจะทำให้คุณครู รู้สึกงงๆเล็กน้อยหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะมีวิธีการพิจารณาอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะถ้าเจอโจทย์ข้อนี้ไว้แล้วผมกะว่าอยากจะให้คุณครูได้มีภูมิคุ้มกันเนาะในส่วนของโจทย์ที่เป็นลักษณะแนวนี้นะครับ ข้อนี้ตอบคอควายหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับครูครับ ข้อนี้นั้นนะครับผมพิจารณาแบบนี้ก็แล้วกันว่าข้อนี้มีนักเรียนอยู่2กลุ่มหลักๆนะฮะก็คือกลุ่มที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับคุณครูครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้า นะครับผมลองนำตัวเลขนะฮะมาลองเขียนดูก็แปลว่าถ้าเราเขียนเป็นในลักษณะของวงกลมนะถ้าคุณครูเรียนเรื่องเซตสมัยคุณครูเรียนม.ปลายถ้าคุณครูยังจำได้ ข้อนี้นั้นจะมีการนำเอา เรื่องของตัวเลขนะฮะมาพิจารณากันเป็นวงกลมผมลองพิจารณาให้คุณครูดูแบบนี้ก็แล้วกัน คุณครูจะเห็นว่านะครับถ้าผมทำวงกลม2วงนะเราวิเคราะห์แบบนี้นะครับก็คือเราจะให้วงกลมสีแดงเนี่ยแทนคนที่ชอบคณิตศาสตร์ โอเคไหมครับส่วนสีฟ้านี่ก็คือคนที่ชอบภาษาอังกฤษ ผมย่อด้วยตัว E ก็แล้วกัน ทีนี้คุณครูจะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่มันค่อมกันอยู่ตรงนี้ ค่อมกันอยู่ตรงนี้หมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าคนที่ชอบทั้งสองจำนวนนะฮะที่มันขัดกันอยู่ตรงนี้แปลว่าชอบทั้งสองตัวก็จะมารวมอยู่ด้านในตรงนี้นั่นเอง โอเคนะครับคุณครูไม้เนาะสวัสดีคุณครูไม้ใช่ไหมครับเคยถามชื่อไปแล้วผมน่าจะจำได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะคุณครูจะเห็นว่าเนี่ยมีการชอบเรียนทั้งสองวิชาอยู่ที่ 7% ตัวเลขตัวแรกที่คุณครูควรจะต้องเขียนลงไปในรูปนี้ แต่ผมขอตีกรอบไว้นิดนึงนะครับตีกรอบว่าเรากำลังจะพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในอาณาจักรหรือบริเวณในกรอบนี้ โอเคนะครับ โจทย์นั้นนะฮะให้คนที่ชอบเรียนทั้ง2ตัวเนี่ยมาที่ 7% เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าผมตีให้กรอบนี้ทั้งหมดนะฮะหมายถึงคนที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็น100คนพอดีเลยคุณครูก็จะสามารถเขียนเลข7ลงไปตรงนี้ได้อย่างสบายใจเลย คุณครูโอเคไหมครับ คุณครูพอเข้าใจที่ผมอธิบายใช่ไหมทีนี้เนื่องจากว่าตรงนี้คือคนที่ชอบคณิตตรงนี้คือคนที่ชอบภาษาอังกฤษหรือและตรงนี้คือคนที่ชอบทั้งสองเห็นไหมฮะ โจทย์ไม่ได้ถามถึงตรงนี้ใช่ไหมครับแต่โจทย์ถามว่านักเรียนที่ไม่ชอบเรียน2วิชานี้ก็แน่นอนว่าถ้าชอบมันต้องอยู่ในวง ไม่ชอบแปลว่าให้เอาออกมานอกวงผมให้เป็นตัวแปร x ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
ชอบเรียนสองวิชา
แสดงว่าไม่ชอบก็คือคนที่อยู่บริเวณด้านนอกวงกลมก็คือบริเวณผิวนอกตรงนี้นั่นเอง
นอกวง
คุณครูโอเคไหมครับน่าจะค่อยๆมองแบบนี้ผมค่อยๆสอนไปแบบช้าๆนะคุณครูนะคุณครูน่าจะตามทันหรือถ้าใครเร็วกว่านี้ก็แปลว่าคุณครูเข้าใจดีแล้วก็ยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับคุณครูสังเกตต่อครับเขาบอกว่ามีคนที่ชอบคณิตศาสตร์เนี่ยอยู่ที่ 53% คุณครูระวังนิดนึงก็คือคุณครูอย่าเพิ่งเขียนเลข53ลงตรงนี้ เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณครูเขียนเลข53ลงไปแปลว่าคุณครูจะต้องเอา53มาบวกกับ7ตรงนี้ด้วย กลายเป็นว่าแทนที่คุณครูจะมีคนชอบคณิตศาสตร์อยู่ที่ 53% ตามที่เขาบอกถ้าคุณครูทำแบบนี้แปลว่าคุณครูจะต้องนึกถึงว่าสีแดงเนี่ยกรอบนี้จะกลายเป็นคณิตศาสตร์ 60% ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขากำหนดมาถูกต้องไหมครับงั้นวิธีการที่จะถูกต้องก็คือคุณครูจะต้องลดกรอบนี้ลง เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่ามันอยู่ในคณิตศาสตร์อยู่แล้วเนี่ย 7% เห็นไหมฮะแปลว่าคุณครูต้องเอา7ไปลบออกจาก53ครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้ว่าตรงนี้คุณครูจะต้องเป็นเลข46โอเคไหมครับนั้นเช็คคำตอบตรงนี้คุณครูจะได้ว่าตรงนี้รวมกันเนี่ยจะเป็น53ซึ่งก็จะตรงกับคณิตศาสตร์พอดีเลยโอเคไหม จากนั้นครับคุณครูมาดูภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษคือ28ใช้หลักการเดิมตรงนี้ก็มีคนที่ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว7คนเห็นไหมฮะ ซึ่งอยู่บริเวณนี้แล้ว7คนดังนั้นตรงนี้ต้องเหลือแค่เท่าไหร่ครับ21ถูกต้องไหมเอ่ยดังนั้นผมเขียนเลข21ลงไปตรงนี้คุณครูน่าจะพอเข้าใจใช่ไหมครับ เนื่องจากโจทย์ข้อนี้เขาถามหาเรื่องของเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามหาเปอร์เซ็นต์แล้วผมเขียนตัวเลขลงไปแบบนี้เลยแปลว่าคุณครูต้องมองภาพรวมว่าดังนั้นคนในห้องนี้คุณครูต้องตีให้เป็น100คนพอดี นะคุณครูถึงจะสามารถเขียนตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์เอาตัวเลขลงไปได้เลยดังนั้นข้อนี้นะครับถ้ารวมคนทั้งหมดเนาะรวมทั้งหมด คุณครูจะต้องนึกถึง100เพราะคุณครูจะต้องนึกถึงเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นข้อนี้รวมทั้งหมด100คน ไม่มีในโจทย์นะฮะแต่เราต้องวิเคราะห์และเข้าใจเอง ว่ามันจะเป็นออกมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็เอา46ครับไปบวกกับเลข7ไปบวกกับ 21 แล้วคุณครูต้องบวกกับ x ด้วย คุณครูจับตัวเลขนี้เท่ากับ 100 คุณครูโอเคไหมครับ เนาะเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยก็คือตัวเลขของคนทั้งห้อง นะฮะตัวเลขตรงนี้คือคนที่ชอบมีคณิตบ้างภาษาอังกฤษบ้างชอบทั้งสองบ้างแต่ตรงนี้คือคนที่ไม่ชอบแต่ยังไงรวมกันต้องเป็น100เพราะคุณครูกำลังจะคิดเปอร์เซ็นต์โอเคไหมดังนั้นผมขออนุญาตรวมตัวเลขตรงนี้ทั้งหมดนะครับคุณครูก็จะได้ว่าถ้าคุณครูลองรวมตัวนี้รวมกันก็คือ53เอา53มาบวกกับ21เข้าไปคุณครูก็จะได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ74บวก x เท่ากับ100นั่นเอง ใช่ไหมครับดังนั้นคุณครูก็ย้าย 74 ไปลบ100ซะคุณครูก็จะได้ x ออกมาเป็น26ซึ่ง26นั้นคือสิ่งที่โจทย์ต้องการพอดีนั่นก็คือคนที่ไม่ชอบดังนั้นคำตอบของคุณครูไม้ที่ตอบมานะฮะว่าคอควายหรือเปล่านั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนั่นเองคุณครูไม้ไปตัดชุดขาวรอได้เลยนะฮะ <laughs> เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นี่เป็นข้อสอบแนวเรื่องเซตนะฮะออกได้ทั้งข้อสอบวิชาเอกแต่ว่าผมมองว่าวิชาภาคกเนี่ยถ้าเป็นสพทเนี่ยตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถที่จะพลิกแพลงโจทย์ออกมาในแนวนี้ถ้าคุณครูจะมีวิธีการพิจารณายังไงนะถึงจะรู้ว่าข้อสอบมันออกมาแล้วต้องคิดแนวนี้คุณครูลองสังเกตนะฮะมันจะมีเซตของจำนวนอยู่2กลุ่มด้วยกันเห็นไหมฮะก็จะมีกลุ่มเรียนซึ่งโจทย์อาจจะแต่งไปได้หลายแบบถูกต้องไหมครับถ้าไม่แต่งเป็นคณิตอังกฤษอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการดื่มได้ไหมบางคนดื่มกาแฟดื่มชาอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นชื่ออื่นๆโอเคไหมครับหรือชอบกินไอศครีมคนนี้ชอบกินไอติมรสนู่นรสนี่รสอะไรก็ว่าไป รถตุ๊กตุ๊กหรือว่าจะเป็นรถเบนซ์นี่มัวละ <laughs> เห็นไหมครับก็จะตามนี้สำหรับโจทย์แนวนี้ก็ลองให้คุณครูได้มีพื้นฐานลองไปทำความเข้าใจหรือดูไลฟ์ย้อนหลังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันยังไงคุณครูที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เล็กน้อยเพจกำลังค่อยๆโตครับช่วงนี้ เนาะผมก็ไม่มั่นใจแล้วก็ผมก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาจนตอนนี้มีผู้ติดตามเพจประมาณ 5,000 เกือบ 5,200 คนแล้วตอนนี้นะครับก็หวังว่าจะค่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะโอเคนะครับ